เอ้ยมาใหม่ได้แก่มาใหม่เอามายังเหรอ
มายัง
ได้แก่มายัง มาใหม่ แล้วก็มาวิน
มาแวว
หลง
มาแวว
ปะเออ
มาวินเถอะ
มาแววเออ
เออ
หลงปัง หลงเรา ทั้งสามคนเป็นเพื่อน love เพื่อนรักกันมาก
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เป็นคนที่
เฮ้ยหายฉันยังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าชู้
ทุกคนทุกคนต้องยืนอย่างนี้ไหม
มากๆ
เฮ้ยพุงยื่นมาแล้ว
ทั้งสามคน
เก็บกัน
เกเรมึงอย่าลืมเสือผู้หญิง
ทั้งสามคนว่ามึงเป็นเจอผู้หญิง
โดยเฉพาะมาใหม่
โดยเฉพาะมาใหม่เขาเป็นหนุ่มสุดฮอตหล่อมากๆลงมาก็มา
แล้วมันก็หยุดอ่ะแล้วก็พุ่งเลย
มาใหม่มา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 แล้ว
อ่ะยังไม่จบอ่ะ เอาต่อเลย
มาแล้ว เป็นคนที่เรียบร้อยมาก ส่วนมายังก็เพย์บอยเหมือนกัน เจ้าชู้มาก เขามีหนวดเป็นเอกลักษณ์
เออ มึงก็ไล่ไปมึงไปคิดมานะพวกเนี้ยเออ
โอเคโอเค
แล้วพอจบปุ๊บ มึงขึ้นเลย พอเสียงเสียงอีก้อยสิ้นปุ๊บพวกมึงคุยกันเลย
สิ้น เสียงก้อยสิ้นปุ๊บ
มึงก็คุยเลยเอาเร็วๆดีๆ
อะไรเดี๋ยวหกโมงครึ่ง
ต่อไปต่อไปเป็นบท ของอันนี้ก็คุยกันดิ
คุยเลย
คุยคุยคุย
หามาวะ
คลื่นเหรอโหยสุดยอดอ่ะ
มาวะนมนั้นอัดหน้าอะ
หืมนมนี่จะหนีบหน้ากูอยู่แล้ว
เฮ้ยต้องได้พี่ยัดว่ะ
ไม่อยากจะบอกมึงอ่ะแบบ อื้อหือแบบอยู่อย่างนี้เลยแล้วอื้อหืออย่างนี้เลยโคตรเป็นม้าเลยอ่ะเนี่ย
เอามึงนึก
รู้อะไรอ่ะ
เออ ถ้าเกิดมีคนทำอย่างนี้กับหลานบ้างก็ได้
โอ้ยเอ้ยถ่ายไปเรื่อยๆโอ้ผู้หญิง เฮ้ยแบบมึงพูดอย่างนี้ผู้หญิงไม่ได้
เฮ้ยนายทำไมเป็นคนอย่างนี้อะถ้ามีผู้หญิงมาทำผู้ชายมาทำกับน้องนายนายคิดยังไงเนี่ย
ไม่เราวะมึงดีไปไหนเนี่ย
ทำไมนายถึง
โอ้ยเออ
โอ้ยแจ๋วเลยสัตว์คุยไปแค่ไหนเนี่ย
มึงหมดข้อมึงจำให้ได้
โอ้เอ้ยอะไรเราต่อดิ
เอ๊ะตามมึงอะ
ไปไปกันเถอะมึงก็ไปสิ
มึงต้องพูดอะไร
เฮ้ย
ยังมึงต้องพูด
กับกูก่อน
มึงต้องพูดดิ
ว่าไม่มีใครทำ
มึงอะพูดชวนกูไปเรียน
โอ้ยไม่มีใครทำน้องกูหรอกกู
หวง
ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอม
แมลงสาบแทนนิดหน่อย
แมงสาบแค่นิดหน่อยกูยังตบเลย ไม่อาบน้ำทั้งวันตอมกูยังแบบตบแมงวันตายหมด
นะนั่งนั่งเรียนดีกว่าปะ
นาย
เออไปไปเรียนเนี่ย
หัวเนี่ย
หน่อยเต็มเข้าฉาก
หลงฟัง
ตึงตึงตึงลงเรา
ต้องรับมุกตลอดนะเว้ย
เฮ้ยในฉากเนี้ยมึงเล่นยังไงก็ได้นะ
อะ
ให้มันคืนเพลง entertain คนดูหน่อย
ต่อไปมาเดี๋ยวถือต่อไปเองเข้าเต็มเข้าฉากต่อไปอิงฟ้า
บทกูมีอย่างเดียว
เด็กสาวผู้เพียบพร้อม และอ่อนโยนและแสนดี เธอเป็นผู้หญิงที่ชาติตระกูลอลังการมาก เขาเป็นน้องอิงเขาชื่อว่าอิงฟ้าเป็นน้องของมาใหม่
มาใหม่อ่าฮะ
ใช่
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย ใกล้ถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวไป โอเค เดี๋ยวรอที่ลานโบว์ลิ่งแล้วกันนะ รีบมาเลยไวๆอ่ะ
พูดต่อสิอีเหนียง
เสร็จแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อ่ะ จากนั้น
ว้าย
อ้ายอีบอยมาแล้วเหรอ แล้วไงต่อ
นี่เมื่อวาน
ทำไมมึงมาช้าจังอะ
อุ้ยเขาไปซ้ำผู้ชายมา
เฮ้ยคุณหนู
ทำไมแกมาช้าจังอะ
อุ้ยเขาไปซ้ำผู้ชายมาตัวเอง
เหรอยังไงหรอปะ
นี่นี่นี่
นั่งนั่งนั่งบอกเออนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่นี่นี่ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดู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 นี่เดี๋ยวโห
หล่ออะ
ยังไงล่ะโอ้โห
แซ่บเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
แล้วสายทานอยู่ไหนอะ
สายทานกำลังจะมา บอกว่าเดี๋ยวจบไปเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวจะมา
อ๋อเหรอเออดู ดูภาพสอง
มาสิอีเน็ต
คันอยู่
อ้าวมาแล้วโอ้ยอ้าว
แหมอีบอย เสียงมึงนี่ ดังไปยัน
หน้าปากซอย
อะไรนะหน้าไอ้ขนาดเลยนะ
หน้า
โอ้โห
ก็ว่าไป
เอานั่งเลยเหรอ
บอกว่าเมื่อคืน
เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหไปซ้ำผู้ชายมา
หล่อไหมหล่อไหมไปซ้ำ
หล่อมาก
แล้วมาทำอะไรกันเนี่ยมาทำงานไง
งานเสร็จยัง
ยังยังไม่เสร็จก็รอสายทานอยู่เนี่ย อือฮึ
ต่อ
เออเออ
กูขอคำหนึ่งได้ป่ะ
โอ้เนี่ย
บอกก็บอกว่าแต่ก่อนพี่คง
ทั้งลุกทั้งรับมันมาก
อิงฟ้าทำบัญชีไม่ได้เลยอ่ะ เรียนไม่รู้เรื่องเลย
อืมต้องไป drop นะมั้ง
ต้องไปถอนนี่
กูจะพูดไม่ออกเพราะอีต่อนี่แหละ
เฮ้ยให้ตอบพูดนะ
งั้นเดี๋ยวมานะเข้าห้องน้ำก่อนโอเค
ก่อน
โอเค
ตอบพูดดิ
ต่อต่อต่อเป็นไงบ้าง ได้กี่คนแล้วมึงได้แต้มกี่แต้มแล้ว
โอ้ สองคนเมื่อคืนควบสองเลย ทั้งลุกทั้งรับ
จริงเหรอ
มันมาก
จริงเหรอเป็นไงเป็นไงแล้วต่อแล้วต่อ
ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดขึ้น เกิดไม่คาดฝันขึ้น
เหตุการณ์ไม่คาดขึ้น
เกิดเกิด
ไม่ขายเกิน
ไม่คาดคิดด้วย
เออเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
ท้าแค่นี้เหรอ
มันมาก
เฮ้ยชอบนะเอาชอบไม่ต้องแล้ว
หลงฟังไหมหลงฟังไหม
ขนมปัง
ตึงตึงตึงหลงเราตึง
ที่รักค่ะวันนี้นะหนูจะโยนโบว์ลิ่งสองสามทีนะคะ แล้วก็หาอะไรกินเนาะแล้วเสร็จแล้วก็ไปต่อกันนะ
เขาว่าพอเหอะตัวเอง
ทำไมล่ะ
ตัวเองอะพอเหอะหยุดพูด
ว้ายตายแล้วค่ะพูดคำจาไม่น่ารักเลยอะ
อ่ะนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ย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 
อะไรอะ
ไปแล้ว
หยอกนั่นใครเนี่ย
เฮ้ยน้องกูนี่หว่า
โอ๊ย ว้ายตายน้องอีกแฟนทำตัวอย่างนี้เหรอคะไม่น่ารักเลยนะคะ ตายนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มึงอะปล่อยปล่อยมึงเป็นใครเนี่ย
พี่ชาย
เดี๋ยวบอกจะมาติวหนังสือไง ไอ้สัตว์
รอ สองสามใช่ไหมก็เราสายทานอยู่สายทานยังไม่มา
ยังไงมึงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกมาติวหนังสือไงไอ้สัตว์
เราสายทานอยู่สายทานยังไม่มา มาติวหนังสือจริง
อย่ามาโกหกพี่พี่ไม่เชื่อหรอก
อีกิ่งใส่
ๆ จริง
กิ่งมาใส่ดิ
อะไร น้องอิงฟ้าค่ะทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ หยุดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงเป็นใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมึงเนี่ย มองหน้าครับมึงเหรอแน่แน่ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก
ยังไม่หยุดนะคะ ยังไม่หยุดมองนะคะอันนี้ผัวฉันนะคะ อย่านะคะ
มึงอะยังไม่หยุดอีก แน่จริงมึงเข้ามาอีกดิ
แล้ว
มึงเข้ามาอีกดิ
มามา มายังไง
โคตร
พวก
ชายทำไมทำกับเพื่อนหนู
ลง
ล้มไม่ล้ม
อย่างนี้เพื่อน
ลงเลยเยี่ยแล้ว
ลืมล้ม
มึงไปไปจับยกนี่ดิมวยปั้มอ่ะ
ทำไมทำกับเพื่อนอย่างนี้อะคะ
เฮ้ยหมูคัน เฮ้ยเฮ้ยยัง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 ไม่อยู่ดิยังไม่อยู่ดิ
พี่ชายกลับบ้านกลับอะไรนะไว้นะไว้นะ
พอพอพอ
พอหัดดูด้วยนะอันเนี้ยมันลวนลามน้องสาว
เฮ้ย มายัง เฮ้ยไม่นับเหรอ มายังฝากกะหรี่กูด้วย
เฮ้ยกะลีกลับบ้าน
ฝากกะหรี่กูด้วยไป
จะรีกลับบ้าน
อิงฟ้ากลับบ้าน
โยนไม่กดเหรอ
เฮ้ย ไปถ่ายพวกนี้ไอ้ก้อย
จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกัน แล้วก็ได้เงียบหายกันไป
เป็นอะไรเป็นอะไรอีบอย
โอ้ยโดนชก
ไปไปไปเดี๋ยวกูพาไปโรงพยาบาล
อ๋อ
แล้วก็
ทะเลาะกันยัง
ทันใดนั้นทั้งสองคนก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก่อนสองคนทะเลาะกันอีฟ้าได้นั่งร้องไห้กระซิกกระซิกงอมเงียมงอมเงียมอยู่ในบ้าน อะโอเค จากนั้นพ่อเขาก็เข้ามาปลอบ
ลูกเป็นอะไรทะเลาะกับพี่เหรอ
ก็พี่ชายไม่เข้าใจอิงฟ้าเลยอ่ะ อิงฟ้าไปทำงาน พี่ชายก็หาว่าอิงอิงฟ้าไปไปเที่ยว
อ๋อ ลูกก็ต้องคิดถึงตอนที่พี่เขาตอนเด็กๆอ่ะ ที่พี่เขาช่วยลูกอ่ะ จากคนที่รังแกลูกอ่ะ เอ้า
อบอุ่นพ่ออบอุ่น
โอนเออดีแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เอา
อบอุ่น
เออ
สิ
มึงก็พูดต่อสิ
แล้วก็ไงต่อ
แค่นี้ไม่เหรอ
พอที่ดี
มึงพูดดิวะเออลูกต้องคิด
เออ
มึงบอกว่า
พูดแล้ว
แล้วก็
เนี่ยเรามีกัน
พูดแล้ว
มีกันแค่นี้
แค่สามคน
เราไม่แค่สามคน
อ่ะ
แม่ลูกก็ตายไปแล้วเพราะตอมใจของ
เออ
แม่ลูก
พ่อ
เราก็มี
แม่ของลูกอะ
เราก็มีกันแค่สามคนนะลูก แม่ของลูกก็เสียไปแล้ว
เออพ่อก็อยากให้หนู
บีบน้ำตาดิบีบน้ำตาอีหน่อย
พ่อก็อยากให้หนูปรับความเข้าใจกัน
ตามมา
ก็อยากให้หนูเก็บเอาไปคิดดู
ก็อยากให้หนูเก็บไปคิดดู
ลูกบอกพ่อลูก
แล้วไงเหรอ
ตอนมันจริงไม่ต้องอย่างนี้นะ
เออ จากนั้นพ่อก็ไปคุยกับ
มันก็ลูกเออคุย
กับ
มึงก็ภาค
ต้องเอาต้องเอาอะไรต่อไปปะ
กับพี่ชายของเขา กลับมาไหม
มึงอ่ะ มึงไม่ต้องมา
เออ พ่อพาพ่อพาพาพาอีบอย เพื่อไปคุยกับ
มันจะได้เยอะไง
มานี่ดิ
มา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 ไหมอะ
มาฝั่งนี้ดิ
กลัว แล้วไอ้โดนก็เรียกกูรีบมาดิ
บอกเลยไปไปกับพ่อไปกับพ่อเดี๋ยวพ่อไปเคลียร์
ไปคุยกับมาไหมนะ
ดังเลยทุกคนเรียกกูก็รีบมาเลยหมอ
อะไรนะเรื่องลูก
พาพ่อพาไปเคลียร์ไป
ก็นิดหน่อย
เออ
เอ้า นี่มึงยังมาอีกเหรอเนี่ย
เคลียร์ดิ
เคลียร์สิ
ฮะ
มึงจะถอยหลังทำพ่อมึงเหรอ
มึงก็ต้องเข้าไปขวาง
มึงไม่พอกูบอกนี่มึงยังมาอีกเหรอพอกูยืนเนี่ยมึงก็ต้องแบบว้ายว้ายแบบตกใจอ่ะ
อ๋อ
เอาใหม่ ถอยใหม่
อ่ะ
ร้อยก็ตื่นตกใจ
ไปเคลียร์
โอ้คันอะ
นี่มึงยังมาอีกเหรอเนี่ย
เอาเฮ้ยเหี้ยอะไรโอ้โหมา
เร็วๆ จะกลับบ้านไหม
เฮ้ยยศจะจบแล้ว
อ๋อ
มึงจะกลับบ้านไหม
นี่มึงยังมาอีกเหรอเนี่ย
ก็เคยควายไอ้เหี้ย
นี่มึงเป็นเกย์เหรอ
ปรับ
ไม่ได้เป็น
อ่านี่มึงเป็นเกย์เหรอ
ไม่ได้เป็น
เอาดี
เออไปแล้วไงต่อ
โหเสือเสือวิ่งแวบมาก
ๆมึงก็พูดดิ
แล้วไงต่อ
พูดว่าอะไร
บอกนี่ว่าพามาเคลียร์แล้ว
อ่ะก็มาคุยกันไง
เออบอกนี่ว่ามันเป็น
มึงก็ต้องคุย มึงต้องเป็นคนคุยก่อน
เธอเป็นภาษาอะไร
ว่าเนี่ยบอย
เนี่ยบอยเป็นเพื่อน
เนี่ยเหมือนมามามาไหมเข้าใจน้องนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนของอะไรนะ
ของ
ฟ้า
อิงฟ้าเป็น
อิงฟ้า
จำชื่อลูกตัวเองไม่ได้ขอย
เพื่อนของอิงฟ้า เขาเป็นกระเทยนะรู้
เกะเต
มันเกย์
เก
เขาเป็นเกย์
อย่าอย่า อย่าอย่าเอามือสกปรกออกจากตัวสะอาดของกู
รู้ว่าคุยกัน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงรังเกียจกูมากเลย
ปรับความเข้าใจ
ไอ้สัส
ปรับความเข้าใจกัน
อ๋อปรับความเข้าใจกัน
มึงจิ้มกูดิ
ตัวเอง
เดี๋ยวกูว่ามันจะจบไม่ได้พวกมึงเนี่ย
เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ่าจากนั้นอ่ะเออ
เดี๋ยวมันจะจบกันไหมเช้าเนี้ย
เออพ่อผมเข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปคุยกับน้องเอง
อืม จากนั้น
น่า
มาไมก็ไปเคลียร์
แต่
กูต้องทำทำไมเนี่ย
กับอิงฟ้า
เอ้ยเอ็งฟ้าอยู่ไหนวะ
อีพี่ชายอ่ะเหม็นเหม็นอ่ะ
เออเรารวนกันสามรอบ
ขึ้นเมนนะ
หมาที่ขี้อ่ะเป็นหมา
วนวนสามรอบ
มาดิขี้
น้องอิงฟ้า
ค่ะพี่ชาย
ปากตรงพอดีเลยนะ
ต้องแบบมึงมึงต้องพูดว่าอะไรวะ
ดี พี่ขอโทษพี่เข้าใจแล้ว
มึงยังไม่ขอโทษอีก ต้องคุยกันก่อน
มันมันเราจะไม่พูดด้วย
เออ
น้องอิงฟ้ากดพี่เหรอะครับ
เชอะเอ้ยอย่าพี่นะ
เปล่าค่ะไม่ได้โกรธก็พี่ชายไม่เข้าใจอิงฟ้าเลยอ่ะ
มึงอย่ามาเถียงมึงไม่ได้โกรธอะไร
อะไรวะ
เอาเอามาโหดได้ไงเนี่ยพี่
ก็พี่ชายไม่มีเหตุผล
มึงมางอเนี่ย
พี่ชายไม่เข้าใจอิงฟ้า
มีน้ำตาน้ำตา
โอ้พี่
อ้า
พี่ก็เข้าใจผิดนะแหม
สั่งได้ทุกอย่างแต่
ก็ไม่รู้อะเห็นไปไปอยู่ลานโบแล้วก็นั่งกระหนุงกระหนิงกัน
เออแล้วต่อ
เอ้าพี่ขอโทษแล้วกัน
เหมือนผมเมียทะเลาะกันจริงนะเพราะบางทีอะ
เฮ้ย บอกว่าขอโทษไง
บางฉาก
งั้นเรา
นี่ อีดอยสุดยอด
ไปจูบกันเปล่า
มันใช้เวลาได้เหรอคะ
ตลกเหรอไม่ใช่เวลามาเล่นกันนะ
มาเถอะนา
ไปหลันเล่นกันนะ
มาเถอะนะ
ถ้าพี่ถ้าพี่แพ้อะต้องหายโกรธพี่นะ
มาดิมาดิ
มึงต้องซึ้งนะบทเนี้ย เพราะว่ากูจะเปิดเพลงซึ้งๆให้ด้วย
ถ้าพี่แพ้อะ
คันมากเลยกูทนไม่ไหวละ
ต้องหายโกรธพี่
กูคันมาก
คันขยเยอ
มามามาเล่นเลยแล้วกัน
มึงก็มึงก็เชิดหน้าหนี นี่ก่อนอันนี้ก่อน
มึงต้องชนะ มึงทำมึงทำแพ้ก่อนเออ
เออมึงแพ้ก่อน
เออ
กิ้วกิ้ว
ไวไวไหม
โอ้โหขอโทษขอโทษ อ้าวเนี่ยจับน้องนอน
เอาตีรูปเดี๋ยวตีรูป
เออแล้ว
จับ
แล้ว
ตีกันตี
น้องนอน
ก็อะไรนะ
กันตีกัน
แล้วก็
ดีกัน
จับน้องนอนดิ ก็ยืนแล้วไงต่อ
แล้วก็จับน้องนอน
จากนั้นทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน
พ่อก็เข้าไป
พอก็เข้าไป
โอ้
พ่อ พ่อเข้าไป
โอ้
พ่อมึงเข้าไปบอกว่า เออ ดีแล้วเรารักกันอยู่มี
ในที่สุด ดีแล้วลูก
ในที่สุดโอ้โห
ดีแล้วลูกเพราะว่าเรามีอยู่สามคนจะไม่ค่อยคุยกัน
ลูกนี่ฮอตจริง ๆ สูงที่สุดในจักรวาลลูกพ่อเตี้ยใช่ไหมเลย
ตบมือ
เอ้ย
ลงเฮ่เลย
เออไหนบอกว่าจะมีร้องเพลงตอนสุดท้ายไง
ก็อยากให้มีร้องเพลงอ่ะร้องได้ไหมอ่ะ
อุ่นได้ได้
เฮียมันแม่ไม่เอา
ก็ วันแม่ไปแล้ว
เอาเพลงอื่นดิ
แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหน
เพลงอะไรอ่ะ ทีแรกอะคิดไว้ว่าจะให้
ยศมึงคิดเพลงเพลงอะไรอ่ะ
เข้าเลย
มึงอะเล่นกีตาร์เข้าไปง้อน้อง มึงจะสามารถหรือเปล่ายศเพราะห้องอื่นอะพ็อปเต็มเลย
เออห้องเรา
เออมันก็เพิ่มเวลานะเล่น
มาดิ
ต้องเอากลัวกีตาร์เข้าไปงอใช่ป่ะเสร็จแล้ว
กีตาร์
เออ
กูค่อยค่อยค่อยคุยแล้ว
คุยเออ
เออ อย่างนั้นนะ
มันจะได้มีอะไรไงเพราะว่าห้องอื่นนะหูฉากเชิกเต็มอะ
เราร้องเพลงอะไรอ่ะ
แล้วก็
ร้องเพลงง้ออะไร
แล้วก็ให้
ยามลมโชยโบยพัด
ใช่แล้ว
แต่ไม่จีบสาวไอ้เหี้ย
เพลงอะไรอ่ะ วันจริงเราจะหลุดกันอย่างนี้ปะวะ
ผู้คนที่ทำงาน ไม่หรอก เราจะเตรียมบทมา
ออกไปเลยไป ออกไปไกล
โอ้ย นี่ไม่ใช่ที่สำหรับเธอ
ได้เฮ้ย อีกครั้งหนึ่งไหมเป๊ะๆแล้วค่อยกลับ
วิดีโอ
โอ้โหจะขึ้นไปดูอ่ะ
เออมันก็กลับแล้วปะ
หกโมงครึ่งแล้วล่ะปะกลับเถอะ
ๆปะ
ปะ
จอยเพิ่งลบเนาะ
เดี๋ยว